สวัสดีครับ วันนี้ใครที่มาเกะกะขวางทางเราเราจะเอาลูกปืนใหญ่ให้เขากิน เพราะว่าวันนี้เรามาพร้อมกับคุณลุงนักกล้าม ผู้ที่ห้อยปืนใหญ่ไว้ที่แขน มาดูกันที่ skill passive ของคุณลุง การโจมตีพื้นฐานจะเพิ่มการโจมตีและอัตรา critical แบบนี้ ส่วน skill ที่ 1 ของคุณลุงจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีแบบนี้ ส่วน skill ที่ 2 จะทำการวางระเบิดไปยังพื้นที่เป้าหมายพร้อมกับทำ damage และเพิ่มเกราะให้เราแบบนี้ มาดูกันที่ skill ที่ 3 หรือว่า skill ultimate ของคุณลุง คุณลุงจะทำการตั้งป้อมปราการ พร้อมกับทำ damage ไปยังพื้นที่เป้าหมายไม่ว่าจะเป็นแชมเปี้ยนหรือว่าป้อมปราการแบบนี้ และคุณลุงผู้มีป้อมปืนอันใหญ่โตก็มีชื่อว่า
Huang Zhong. Huang Zhong.
ไม่สามารถเติม
เจอใครครับเจอลูซิโอ
เฮ้ยผมเจอตัวตึง ผมเจอตัวตึงพี่ชายโอ้มันต่อย ตอนนั้นผม
ใครวะหน้าวูคองโอ้โห ดู skin วูคองอ่ะน่ากลัวเกิน
เอาสกินมา
กินเดียว
โอ้ยอันนี้ก็มาคู่อ่ะสองคนเนี้ย ก็สองคนนี้มาคู่คนนี้ก็มาสามป่ะ
อืม
กูรักแน่เลยนะหัวใจ
สกิน
ไม่อีสายเขาสิเมฆ
สกินเดียวกับวูคองของ RV แต่ว่าออร่าสวยกว่า
ผมชอบ
ผมผู้เป็น carry จะอยู่ยังไง
อืม
ของ
ดูที่เป็น carry ว่ะเพิ่งรู้อะ ดูหน้าตาให้เป็น carry
มันคือแฮร์รี่มันคือ เล็กกลาง
พี่ไปตั้งป้อม พี่ตั้งป้อมแล้วพี่โดนวูคองทุบตายป่ะพี่
ตายอยู่ครับรออะไร
ตั้งเลยดีนะพี่โดนวูคองทุบตายครับบอก
อืม
จะเป็นเมด offlane ตอนนี้ จะตัวตึง เลน carry offlane กับ mage offlane มาเจอกันเนี่ย ว้าว
โอ้โหติดคีย์ด้วยนะโอ้โหอย่างเราเอ้ย
มอง
จานโลมแกไปให้เขาโป๊กทำไมอ่ะ
ต่อย มอง ต่อย น้อง จายนะ คีปแล้วเนาะโอ้เรื่องรัดคีปเก่ง สุด
อุ้ย
ใจ ต่อยโดนในรอบ ไม่กล้าเล่นนะไม่กล้าเล่นนะเนี่ยไม่กล้าเล่นนะดิ
อุ้ย ไม่เชื่อ
เล่นไหมเล่นเดี๋ยวผมไป
กันโดนเจ็บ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 
ผมไป
อ๋อเมื่อกี้โอ้โหเหลือแค่นั้นเหลือทำไม เอา <laughs> เอาไประเบิดใส่เพื่อนโถเจริญเถอะพ่อ
วูคองอะวูคองจบบท
อุ้ยไม่ตายหนึ่งเดียวโคตรเลย
ต่อยนะต่อยนะไม่กลัวนะวูคองก็ไม่กลัวนะตอนนี้ เล่นแรดนะเว้ย ของเรา
เออ ต่างเลย อืม
ใครเล่นกลางไม่กลับมาเคลียร์กลางใจเย็นนะ
เอ้า
เฮ้ย
ทำไมหิวอ่ะ
โรมพิษ โรมพิษแตกกับพี่ชายโรมแตก
ก็มันหิวอ่ะ
พี่ต้องบอกโรมพี่ว่าห้ามหิวนะ เดี๋ยวแพ้เอานะ
ป่วยเจอ อะไรเพื่อน
อืม
หิวใครอ่ะเฮ้
อืม ตาย ไม่น่าตาย
เดี๋ยวพ่อก็โหดกับผมเกินไปเปล่า
อ๋อ ตายนะครับตายนะตายนะ ตายนะครับเออตาย
เออ
กลับบ้านเถอะ
เราก็เลยเหลือเกิน เอามาดิครับเอามาดิครับเล่นมัน
อืม โดน
โดนไหมเนี่ยอาริซิโอมา
เตะหนึ่ง
ออกก่อนไหม ออกก่อนไหมออกก่อน
อ๋อไม่ไม่ไม่
นะ เตะใส่ เชิงเชิงหนาเชิงหนาหรือเปล่า
อย่ามายุ่งกับผมโอ้โหมันเอาตายจริงว่ะลุงนี้ตั้งป้อมสวนเลยดีกว่า มันฟิกใส่เลยอ่ะ
เฮ้ยเขาเชิงไม่หนาพอใจเขาไม่นิ่ง อะไรอ่ะค่าลิงค่าลิง
26ค่ะ25นี่แกดูดตังค์พี่หรือเปล่าแกไม่กลับไปเกเรเหรอ
กลางก็ลงนะพี่ก็เห็นอยู่นะ
อืมไปเอาแล้ว
เป็นกลางฟรีอ่ะ
อืม วางฟรีแล้ว
เตะมันคือ ให้เลยเตะ
โอ้ไม่แตกหอย
มันกลางก็แตกแล้วนะมันตียับเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ป่า
อ่าโดนเว้ยเดี๋ยวมึงเงี้ยว่าแล้ว โดน
ดูเลือดมันดิโอ้โห เดินหลบสตันน่ะเล่มเลยไอ้นี่ถ้ามัน เอามันฟิก
โอ้โห เหี้ยฟิกสวน
อ่ะเรียบร้อยลูน่าเราทำไมโดนกันวะเนี่ย
เขาเข้าไปโดน2-1อ่ะผมเติมไม่ได้ผมเลือดน้อย
หน้าวาร์ปใส่ด้วย
ไม่เป็นไร ยื้อไป
อ้าว
ไปแตกเลย
เล่นเล่นไม่ชอบชอบผมอยากโดนเหรอ กูจะยิงมึงคนแรกอ่ะ เฮ้ยกลาง
กลางน่าจะตุย
ด้วย
ไปเนี่ยไปหิวมันในป้อมอ่ะมันก็เลยสบายเจลี่
ลิง 2-1
โอ้โหมึงเล่น
พี่โลมอยู่บนข้างล่างมีตัวเดียวเอาดิ
โลแม่งไปอะไรข้างบนวะเนี่ย
ก็มันเอาผมไงตอนแรกมันเอาผมไปลงสองตัวมันก็เลยเรียกว่าสาม เฮ้ยตั้งป้อม ยิงยิง
นี่กูยิงคน
ยิงคน
โอ้ยเหี้ย
เมดมาอ๋อก็โห โลมันก็หิวไปโอ้โห
โดนพี่ตายอ่ะ
มันเอาจนได้
ก็ดีแล้วอย่างน้อยมันก็ได้ ไม่ปล่อยเยอะเกินเขาไม่ยอมลงโลเขา เอาป้อมนี้ได้ปะ ผมช่วย
ข้างมึงอ่ะปะ เนี่ย
มีกลาง ถอยหอกให้อุ้ยเอาดิกูคืองัดงัดเลย ไอ้ยันลิงหลอนลิงหลอนเลยโดน skill รัวจัด
คลิปมาเว็บหนึ่งพี่รับก่อนแล้วพี่ไปเดิน
ไม่จุกเฮ้ยพี่หลบโยกโยก ดีเนาะ
โอ้วาร์ป กวนตีน
โยกร่อนมาก
นั่นน่ะ
เฮ้ยแล้วใครลึกเบอร์นั้นน่ะ
เนี่ย
ไงว่าแล้วมันโง่มันโยโทสะอะ
อีกแล้ว
โยกโยกต่อยหน้าหนึ่งทีเออชิบหายละตอนนี้ฟิกมันฟิกมันฟิก ลมใช่เฮ้ยฟิกแครี่ฟิกแครี่ฟิกพี่ชายแครี่ฟิก โอ้ แครี่ฟิกไปแล้ว
โดน
ตั้งป้อมโชว์ดิ เออตั้งป้อมตรงเนี้ย ตรงต้นไม้ ตรงกลางตรงกลางได้เลยเนี่ยได้หมดเลยเนี่ยตัวละครึ่งหลอด มาตั้งป้อมมาเร็วพี่เร็วพี่ลิงมาแล้วพี่ตั้งป้อมตั้งป้อม
รีบกูไม่รีบ
ตั้งป้อม รีบหน่อยเถอะมันหนีหมดแล้วนะ เย็นเกินมันไม่มันรอดเลยเห็นไหม พี่ไม่รีบเลย ไม่หา นี่คือข้อเสียของการเล่น mage offlane นะตีป้อมไม่ได้ ปล่อยเพื่อนตี
เย้ผมได้เลยครับ
เอ้าทำไมแกได้วะเนี่ย
อ๋อเวลาคิดว่าสกิลมันนั่นนี่ที่สกิลสองตรงที่มันจะเป็นสายฟ้าไง <chuckles> มันสายฟ้าช็อตมั้งอ่ะ
พี่เป็น carry อะพี่ไม่เอา buff หรอก object กับช่วยเนี่ย
ไอหมานี่เออนี่
โลมดีๆโลมจะตายแล้วนะโลมดี
ไอสมา
ๆโลมพี่ไหวปะเนี่ย ได้
ผมไม่ค่อยไหว ไม่เอา object หาอะไรมังกรกูก็เป็นคนเอา
เฮ้ยไม่อยากได้มังกรอยากได้ดาร์ก
อ้าวตัน
ไงก่อนยังไงก่อน
ยังไง แต่กูสวนนะ
เออแล้ว
จับ
กูสวน
ไม่น่าตั้งป้อมสวนเลยน่าจะฟิกหลบก่อน
ตึ๊ก ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยลิงหมดแล้วโอ้แค่เยอะเกินไปช้า เมื่อกี้ลิงจะตายแล้วอะเออ แม่งตีเคียวเดียวเลยเตะ แม่งฆ่าสตี ยูดูดิโลมเขาเติมอย่างเก่งโอ้ ผมจะได้ลิงแล้วเมื่อกี้โอ้ผมได้มา carry ตัวเดียวเอง
พี่ก็ตุยพี่ตุยโง่ด้วยตุยแบบไม่น่าตุยเลยแต่เศรษฐกิจ
เมื่อกี้มันโดน3-1ไล่คนเติมไหมอ่ะ
ก็พี่ตามไปก่อนเลย
เพื่อนไม่ ตอนแรกก็จะไม่ไฟเลย carry มันห้าวก็เลยสวนเข้าไป skill หมด มันไม่น่าเอาลิงได้นะ
ลิงอยู่ในป่าขวาไม่กล้าบวกสู้ลิงไม่ได้
ใครเข้าไปวะ
เอ้ย
เขาเดินจะตายนะเขาเดินจะตาย
ฮัลโหลไม่กล้าเดินตัดป่า
โฟกัส แป๊บนึงใจเย็นโฟกัสอยู่ ว่างโฟกัสอยู่ นี่ไงโฟกัสลิงอยู่นี่ลิงอยู่นี่ไม่ลิงอยู่นี่ลิงอยู่นี่ ไม่ใช่ลิงอยู่นี่
ตันตัน
อ๋ออีเมดมึงจะเอากูให้ได้ใช่ไหมเดี๋ยวมึงเจอ
ไอเดียเมย์เนี่ย จะเป็นอะไรวะ
เหนื่อยมา ฆ่าพี่หรอ
มันลุมก็มันให้โลมฟิกมาอัดหน้าเลยไง
นี่เหรอลมช่วยพี่ไม่ได้ damage ไม่พอแต่แค่ damage ช่วยได้
โอ้ยเยี่ยนติโคตรแรง
ไม่เป็นไร ตีพี่กันเหรอ
อันติมันมีอัดหน้าพี่อย่างเงี้ย เอ้า
ลงวิ่งเข้าไปใกล้
ไม่ได้ให้ นะ
เฮ้ย mage มันไม่นั้นเลยอะ mage มันไม่ห้าวแล้วอะ
เอาไม่ได้
ไม่น่าได้นะพี่ผมว่า
มาหา mage ไม่เจอ
ไม่ได้ไม่ได้
ยามเจอมันแล้ว
ออกก่อนนะ
ไม่น่าได้นะอย่างเงี้ย
ไม่น่าได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้แน่เลยเนี่ย ชิบหายแล้วออกดิ อื้อหือศาสตร์เยอะ
มีเมดอู้ สัตว์เอ้ย
ได้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้
อืม
เจอกันกลับบ้านละ
เจอกัน
ไม่อยู่ละ
อุ้ย สวยเว้ย
ยาวพี่ยาว
ตีอะ ลิง
ลิง
ลิงอีกแล้วเหรอ
จัด อืม นี่ปิดปะ ไปปะ
โซโล่แล้ว ทีเดียว
อ๋อเรียบร้อยตั้งป้อม
ไม่เหลือแค่น้ำยังป้อมเลย
อ๋อออกพุ่มเฉย
นี่ในนี้มีคนเต็มเลย
โอ้ยตรงนู้นเต็มเลย
ขี่ไปแล้วพี่ชายฆ่ามันดี
มันโดนโดนเหี้ยโดนเต็ม เฮ้ย
ตาย ตายแล้วนั่นน่ะเอาตายแล้วน่ะ ตายเราเล่นต่อเราก็ตายเหมือนนั้นน่ะ
เล่นต่อก็ไม่ work เหมือนกันนะพี่
เอาเนี้ยเล่นเลย
เบิร์ดดิรออะไรเล่นแม่งดิ
เต็มที่เต็มที่ถ้าพี่ไม่โดน skill mage พี่ก็
โอ้โหไม่โดน
ว้าว ทีนี้
รอคลิปเข้าแป๊บนึง
ปุ่ม ปุ้ม
อือหือ โดนเต็มหน้าเลย
พี่ทำอะไรกัน โยนเกมเหรอ
โดน
ผมผู้ขโมยแดง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โลมเนี่ยมันถึงแม่นได้จ่อกอกก่อนรู้เรื่อง
พี่ไม่ออกจากกล่องกัน
บนบนต้องมีคนไปบน
พี่ไม่ต้องมาผมไปรูดไปเคลียร์กลางด้วย ไปบนยาวละ
เอ้าแล้วทำไมไม่ออกอ่ะ ไอ้โลมทำไมโลมโยนนะ ก็โยนไปบางที
อืม
ไฟตอนนี้แพ้นะ ไฟนะ
เห็นตัว มันเห็นตัวหนึ่งฟิก เห็นตัวฟิกเฉยเลยเหรอ ไม่โดน
เราบวกชนะนะเพราะว่าเรามีมังกร แต่ต้องออนะไม่ยืนอะไรอย่างนั้น
ได้ บวกไม่ได้ไม่มีจอกเกาะแท้งมันไม่ตายซีซีก็หนา
ที่ได้แล้ว
พี่ได้คนอื่นไม่ได้ เดี๋ยวเป็นคิว นี่ ตัน ต่อยโดนเอาดิ เกือบตายแล้วพี่อ่ะ โอ้โห
ตายดิ
ตัวไปตั้งป้อมหารายกลางสี่ หาเรื่องตายพี่
ไม่ทันเมื่อกี้สุดระยะแล้ว จบ
จบ
กลับบ้านเร็ว
โดน ไปดิ
เร็ว
แทงป้อมดิ
จบ
แทงป้อมเลย
เอาไปเลยนะ
เข้าไปแทงเลย ผมยืนดูผมตีป้อมไม่เข้า ยิว
โอเค
โอ้ชนะ
พี่เล่นง่ายจะตายไปดู ผี
ลูน่าเอ็มปะ แหมเกมเล่นง่ายจะตายไม่คิดเห็นคนลำบากบ้าง
อืม
ปืนนี่ร้อนจีเลย เออ MVP โอ้ยเขายังชั่ว
ได้